สวัสดีปีใหม่จ้า พามาถิ่นผู้ไทยก็เว้าภาษาผู้ไทยเด้อจ้ะ กับจังหวัด Mukdahan ก็มีทั้งหมดแปดชนเผ่าเด้อค่ะ แปดชนเผ่ามีเผ่าหยังบัดนี้นะ ก็มี หนึ่งก็มีชาวไทยอีสาน เอ้ย แล้วก็สองก็ชาวผู้ไทย สามก็ชาวข่า สี่ชาวไทยกะโซ้ ห้าชาวไทยกะเลิง หกชาวไทยแซก เจ็ดชาวไทยญ้อ แปดชาวไทยกุลา มื้อนี้ก็มาเยี่ยมเยือนในพื้นที่ชาวผู้ไทย ก็เลยเว้าภาษาผู้ไทยออกมาเด้อ เพราะเป็นคน Mukdahan นะ ส่วนมากก็จะเว้าได้หลายภาษานะคะ พูดได้หลายภาษานะคะ ได้หลายภาษาในพื้นที่จังหวัดตัวเองนะคะ หลายเผ่าเนาะจ้ะ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศงามๆ ซับๆ คำว่าซับๆ ก็คืองามๆ มันภาษาผู้ไทยนะคะ โม้นก็คือว่าสนุกนะคะ ม่วนภาษาลาวเนาะ โม้น สนุกนะ กะร้านเพิ่นกะอยู่ติดปะทาง อยู่ติดข้างทางนะคะ ก่อนละไปเที่ยวทางอื่น ก่อนจะไปเที่ยวที่อื่น ก็แวะร้านกาแฟ คักเพิงกาแฟหลบภู อันนี้ก็คำว่าคักเพิงกาแฟหลบภูก็คือ เยี่ยม กาแฟหลบเขานั่นเองนะคะ ก็มีพื้นภูเขาอยู่ด้านหลัง ร้านเพิ่นก็อยู่ด้านหน้า มองเข้ามาก็เป็นวิวสวยงามค่ะ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติตามพื้นบ้านชาวชนบทเนาะ บรรยากาศก็งาม ดอกไม้ก็งามงาม ชวนชมนะคะ ไปมื้อนั้นก็มีข้างๆ ร้านกาแฟเพิ่นก็มีคนตึกปลาก็ โอ้ย ไปเบิ่งเพิ่นตกปลากันมื้อนั้นน่ะ ก็ม่วนคักนะคะ ตกปลาก็ไปเบิ่ง เกิดมาก็ไปอยู่ แต่บ่ได้อยู่ในบ้านนะ ไปอยู่ทางอื่นเนาะ อยู่ศรีราชาก็หลายปี ก็หาก็เห็นครั้งแรกคือกัน ในรอบ 40 ปี ในการเห็นเพิ่นตกปลา เอ้ย สระดูดน้ำปลาที่เห็นจริงๆ เนาะ ที่เห็น ไปยืนเบิ่ง ไปยืนเบิ่ง ยืนดูนะคะ อย่างอันนี้ก็คือในรอบ 40 กว่าปีก็ว่าได้เลยค่ะ ในรอบเกือบ 40 ปีนะคะ ก็นับดูเนาะ มาปี 29 นะ มาอยู่ศรีราชาปี 29 ก็เนี่ย ก็เป็นครั้งนี้แหละที่เห็นเพิ่นสูบน้ำออกจากหนองสระปลา ปกติก็จะเห็นแต่ในยูทูบเนาะ อันนี้ก็มายืนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เอาปลา ก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ มารอบนี้ครั้งนี้ก็ โอ้ย ขอบคุณน้องๆ หลานๆ พี่ๆ เนาะ ที่พาเที่ยวพาชมไปรอบๆ ไปทัวร์นะคะ อาหารการกินก็ โอ้ย หลาย กินจนมีเยอะจะกินนะคะ ก็เป็นคนที่มักกินผักแน่ แต่อันนี้ก็ไปก็กินแต่หมูแต่ไก่ ปลาค่ะ บรรยากาศก็งามงาม ลมก็แฮงแฮง ไปเจอป้ายุงคนมุกค่ะ เพิ่นก็ใจดีใจดี เพิ่นก็มาทักมาทาย เพิ่นก็อยากเว้านำ อยากเป็นหมู่ ขอแลกไลน์ ไอ้เฮาผัดย้าน เพราะว่าเฮาเป็นคนมาจากศรีราชาเนาะ เป็นเมืองที่เสี่ยงเนาะ ในเรื่องโควิดนะ เฮาก็จะต้องใส่แมสใส่หยังประจำตลอดนะ เพิ่นก็บ่เป็นหยัง โอ้ บ่ได้ บ่ได้ว่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องระมัดระวังเนาะ เฮาก็เป็นห่วงเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อายุหลายแล้ว เพิ่น 70 ปลายแล้ว เพิ่น 72 แล้วค่ะ เพิ่นก็เห็น เพิ่นก็เนี่ย หน้าตาเพิ่นก็ซับๆ ค่ะ งาม ตัวน้อยๆ อายุเพิ่นน่ะ 72 แล้วค่ะเนี่ย เห็นกันเพิ่นก็ถือสตาค่ะ เพิ่นก็อยากเว้านำเพิ่น แลกไลน์แลกผะเหลือค่ะ เพิ่นน่ะเป็นคนมุกค่ะ เพิ่นก็เปิดร้านอะไหล่อิหยังบ่ เพิ่นเว้านะ เพิ่นอยู่มุก เพิ่นว่ามีโอกาสได้เจอกันอีก เพิ่นว่า จ้ะ ชื่อป้ายุงเด้อ เพิ่นว่า ป้ายุง ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะที่มารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดให้กำลังอกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง ก็ขอขอบคุณ ขอให้โชคดีปีใหม่เด้อค่ะ ทุกๆ เพื่อนๆ ทุกๆ คนทั่วโลกนั่นแหละค่ะ ร่ำรวยบุญวาสนา คำว่าร่ำรวยบุญวาสนาเนี่ย มันก็ควบได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ คำว่าร่ำรวยบุญวาสนา แฮปปี้ มีความสุข ขอบคุณจ้า